สู่รายการห้องโรงเรียนครับผมครับตอนนี้ครับแสงสีเขียวครับราชาวดีครับนี่ครับ สัมภาษณ์อาจารย์ดีกว่าครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเตรียมไมค์ก่อน
ว่าไงครับ
นะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอาไม้เอาไฟฉายส่องหน้าอาจารย์ดิ
เฮ้ยเอาไปมา
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันหมายความว่ากูมืด
ไม่กล้องผมไม่ค่อยดี
ว่าไงครับว่า
วันนี้ครับเป็นการเตรียมการพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนสตรี
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
เขาว่าเอาของเขาดีกว่า
ก็
ของยูแฟลต
อยากสัมภาษณ์อาจารย์ว่ามีความรู้สึกอย่างไรครับ
เอาครูได้ไหม ดีใจที่นักเรียนสามัคคีกัน
เออ
แล้วก็เห็น
ยูเป็นแฟลตมานะ
นักเรียนมีความสุขครูก็ดีใจไปด้วย
คนดำ
แต่ครูจะไม่ทำหน้าครูจะไม่ทำหน้าตึงเหมือนคนบางคน
อ๋อ ใครครับอาจารย์พอทราบไหมครับ
รู้สึกจะขึ้นต้นด้วยนอนหนูนะ
ใครครับใครเนาะ
ไม่รู้นิรมนหรือเปล่านิรมน
เราไปตามหานี่แหละคนที่นอนหนูที่ไกลบ้านนะครับตามทางนี้ครับ
ไปตามเลย
แฟลตตามแฟลต แฟลตตันทานอฟทานอฟ
นะครับ สัมภาษณ์
เอาสัมภาษณ์
อาจารย์คนที่สองนะครับคนนี้เป็นคนที่ทุ่มเทเพื่องานจริงครับ
อะไรครับอยากเข้า
ขอได้ครับขอได้หน่อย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 
อาจารย์กล้องอันนี้แต่นี่แฟลตเฉยๆ
อยากถามว่าอาจารย์รู้สึกยังไงนะครับขอได้หน่อยครับขอได้หน่อยครับ
เสียใจมาก
ขอได้หน่อยขอได้
เสียใจมาก
อาจารย์ไปก่อนครับขอได้หน่อยขอได้หน่อยขอได้
มันแย่งเข้ากล้องแย่งใช้ไม้แย่งทุกอย่าง
แล้วที่คำถามว่าหน้าตึงอาจารย์คนไหนทำหน้าตึงครับน้องขึ้นต้นในนอนหนูผมไม่ทราบเหมือนกันครับอาจารย์พอทราบไหมครับ อาจารย์ที่ทำหน้าตึงนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้นทำไมทำหน้าตึงหมายความว่าไงวะ
สายศูนย์นะ
ไม่มีอาจารย์
ใคร
ไม่ได้ชื่อน้องไม่ได้ชื่อน้อง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออาจารย์นันทนาใจด
อุ้ยี ว้าว ตกลงชื่ออาจารย์นั้น ใช่ไหมครับ เรามาสัมภาษณ์อาจารย์คนต่อไปดีกว่าครับ ไปดีไหมครับ
ใจดีมาก
เรา ไปทางอื่นก่อนดีกว่าครับ
มีอาจารย์ท่านอื่นอีกเยอะแยะเลยโน่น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 
ตามนี้ครับตามนี้ครับ
มุส่งมุส่งมุส่งกันมุส่ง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  แฟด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 
ครับ
เฮ้ยเขาจะฟ้องกันหนู
เรา สัมภาษณ์อาจารย์ครับมีการแข่งขันกีฬาภายในถามว่าอาจารย์รู้สึกอย่างไรครับกับการแข่งขันครั้งนี้ครับ
คล้ายมากจะคล้ายมากจัดได้ยังไงยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่า เด็กองค์สจะเก่งขนาดนี้ผมไม่เคยเจอเด็กที่มาเก่งเขาตัวก่อน
แล้วอาจารย์คิดว่าสีราชาวดีนี่จะมีแนวโน้มเป็นยังไงครับ
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
โอ้อาจารย์
สีเรามีสโลแกนว่าใครใครก็ชนะเราได้
ครับของไอ้สีที่ชอบทำตัวนะครับเป็นคนทำตัว
สโลแกน ใครใครก็
หาหนู
จ้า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 เขาขอแอเรีย เขามาไล่เราแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สโลแกนเราคือใครๆก็ชนะสีเราได้เพราะเรา
ขอทางหน่อยค่ะ
โอ้ไล่จริงๆเลยผมแปลกใจผมยกสัมภาษณ์ไม่ได้เลยครับเนี่ยมันไล่กันเลยครับ รับไม่ได้ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้
รับเนื้อไม่ได้ โอเคขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ
ครับ
ต่อไปนู่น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 
ไปใช่ครับ
นู่นนู่นแม่สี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 
เขาก็เดินไปก่อนนะ
นี่อาจารย์นี่
โอ้มาเป็นแก๊งเลย เอาไงปืนบอกกู
ไปแม่สีแม่สีแม่สี แฟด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 
ขอไฟนะครับ
แฟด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 
สวัสดีค่ะ
เร็วอาจารย์ครับ ครับรู้สึกไงครับอาจารย์รู้สึกมีการขาดแล้วครับ
รู้สึกดีใจมากเลยราชาวดีได้ถ้วยอีกแล้วค่ะ ไม่นึกเลยว่าได้ถ้วยทุกปีเลยค่ะ ถ้วยอะไรคะอาจารย์ช่วยน้องได้หรือเปล่าคะ พร้อมเลยเยียค่ะ
อาจารย์
แกนสีเราคือใครใครจะชนะเราได้
อาจารย์คิดยังไงกับสโลแกนนี้ครับ
สโลแกนอะไรคะ
ใครๆก็ชนะเราได้ครับ
เป็นเพราะว่าเราอ่ะเป็นพระนะคะ
อ๋อ
แม้เป็นพระ
ชนะเป็นมัน
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
นี่อาจารย์ท่านต่อไปอาจารย์ท่านต่อไป
ครับสัมภาษณ์ อาจารย์คนนี้นะครับคนนี้แล้วสัมภาษณ์
คนนี้นอนหนูหรือเปล่าคะ
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
อุราพรค่ะ
อาจารย์อุราพรครับ
ไม่ใช่นอนหนูแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่รับรองไม่ใช่นอนหนู
แต่ก็ไม่ใช่ทำหน้าตื่นพูด
เฮ้ย นอนหนูรับรอง
เฮ้ยไอ้หายเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันคือรถเมล์หรือเปล่าเฮ้ยมันตามมานี่
เฮ้ยไปไหนแล้วไอ้นอนหนูเนี่ยมันไปไหนแล้วไปจัดการมาสิบ้านกันเถอะ
อาจารย์คิดไงกับการ
นะเนี้ย
จัดแข่งขันกีฬาภายในในโรงเรียนวิทยาครับ
เออดีว่ะได้เหนื่อยดีว่ะ
ใช่ป่ะ
ต้องมานั่งเฝ้าแก2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยเหนื่อยดีว่ะ
จะเสร็จสักกี่โมงครับเนี่ย
กะว่าสัก5 ทุ่มแล้ว
โอ้ เฮ้ยเราจะสามารถคนนู้นไหม
ไป
เฮ้ยจะไปดีหรือ
ไป
นี่ว่างงานแล้วใช่ไหมเนี่ยเสร็จแล้วไงอาจารย์
ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ไปกลับบ้านกันเถอะกลับบ้านกันเถอะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเลย
เอาละครับเรามาสัมภาษณ์อาจารย์ท่านต่อไปนะครับขอไฟด้วยครับ อุ้ย
เอาดิอาจารย์อาจารย์ให้แล้วอาจารย์อนุญาตแล้วอาจารย์อนุญาตแล้ว
ครับเลขที่9ครับ
ไป สถานด้วย
อร่อยไหมครับอาจารย์ครับ ขอชิมด้วยครับแปด เฮ้ยถ่ายอัด
เองจะตบคุณนะรัก แล้วรักกลุ่มตกหมด ทั้งกลุ่มตก
เฮ้ยไม่เป็นไรไป
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
โชคกันแหละ
เอาละครับให้มาครับ
เจ็บ ตะกล้องเจ็บ
เฮ้ยขอไฟให้ครับไฟพิธีกรด้วยดิ
ไปไม่ก่อนไป
เอายังเอาอีกเหรอ
เอาละครับ
จบแล้วจบรายการแล้วจบรายการ
เอานี้ก็เหนื่อยมากเลยครับวันนี้ตะลุยนั้นไปเห็นของนักเรียนคนนึงดีกว่าครับนักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนที่ตัวเล็กๆที่อยู่ในป่าใหญ่ดินแดนยิ่งใหญ่ของเรา โซฮันชื่อว่าโซฮานครับเขาตัวเล็กมาก
ไม่ใช่นะแก
เขาเป็นที่รักของทุกคนครับ ผมอยากถามเขาว่ามีความรู้สึกไงกับ กีฬาสีครั้งนี้ครับผม
ซูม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 
What do you feel is a sport day in the CCR
กล้องไหมกล้อง
How do you do in the sport day CCR?
เห่าไปหรือเปล่า
What do you do?
เห่าไปหรือเปล่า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 
มึงจะโผล่มาหน้าเนี่ย
How do can you help for your color and for your school you can help. What do you think about CVTR School?
I'm happy.
กูถามมึงทำอะไรบ้างกีฬาสีเนี่ย
I'm happy. I'm so happy.
มึงไป
เอาไปจบจบเอาจบปิดรายการ
เอาครับผมอ๋อเหนื่อยมากเลยงั้นเดี๋ยวผมขอไปสำรวจศรีวิทยา2ต่ออย่างนี้แหละครับแล้วผมขอจากลาเพื่อนเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย